สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้จะพามากิน ตำขนมจีนใส่หมูยอพี่น้องแล้วก็ ข้าวโพดพี่น้องจะเบิ่งข้าวโพดคือมันเนื้อมันน้อยอ่ะแล้วมันหั่นเอาแต่เนื้อไม่ได้ค่อยก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะเฮ้ยเป็นตาแซ่บบ่ อืม หมูยอเยอะๆจ้ะ อืม อืม ขนมจีน ชิ้นเล็กเหนียวนุ่ม อืม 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 โอ้ ถ้าดีใส่ลูกตานี่เป็นเรื่องเลย อืม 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 อืมอืม ของหัว อืมคุณ อืม อืม โอ้ย อืม อืม หมูยออร่อย อืม อืมอืม อืม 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 อืมเผ็ดอยู่เด้ อืม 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 อืมทุกคนดู ขนมจีนเส้นเล็กเส้นยาวเหนียวนุ่มมาก ใครสนใจพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ ขนมจีนอบแห้ง โอ้เผ็ด